يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับเรื่องของการอีหม่านต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ เราได้ เรียนรู้ในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยบทเรียนอันทรงคุณค่าอัตรุสุลมะฮิมมะห์ลิอะมาติลอุมมะห์เนี่ย เรื่องของคุณลักษณะ ของมาลาอิกะห์ที่มีปีก มาลาอิกะห์คือ สิ่งที่ถูกสร้างมาจากรัศมีคูลิกอติลมาลาอิกะห์ มินนูริน มาลาอิกะห์ถูกสร้างมาจากรัศมี มาลาอิกะห์ถูกสร้างมาในลักษณะที่มีปีก ซึ่งปีกของมาลาอิกะห์เนี่ยแล้วแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประสงค์มี1ปีกมี2ปีกมี3ปีก มี4ปีกนะครับ แล้วแต่พระองค์ทรงประสงค์เลย นะครับ ท่าน อับดุลลอฮ์บินมัสอูด รอฎิยัลลอฮุอันฮุ รออารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวหะดีษบทนี้เนี่ยหะดีษบทนี้บันทึกโดย อิหม่ามอะห์มัด นะครับในซอฮีฮ์ของท่าน ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นญิบรีลรออารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมญิบรีลก็คือชื่อหนึ่งของมลาอิกะห์นะครับเห็นไหมครับเราอีหม่านต่อมลาอิกะห์เพราะว่ามลาอิกะห์มีชื่อเรียก หนึ่งในชื่อเรียกของมลาอิกะห์ ก็คือญิบรีล มลาอิกะห์มีชื่อญิบรีล นะครับ มีชื่อญิบรีล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นญิบรีล ฟีซูเราะติฮีในรูป ของญิบรีลเนี่ย วะละฮู ซิตตะมิอะจินะห์ญะนะห์ มี600ปีกนบีเห็นญิบรีลมี600ปีก อัลลอฮฺอักบัร นี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา600ปีกแบบไหนอ่ะมันจะมาอยู่บนตัว ร่างของมลาอิกะห์ มันจะเยอะมากไหมมันจะน้อยมันจะเล็กมันจะใหญ่ไม่ต้องคิด จำนวนวันนี้เรามาคุยกัน ถึงจำนวน ที่เรานั้นจะต้องศรัทธา ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้รูปลักษณ์ของมลาอิกะห์มีคุณลักษณะแบบนี้เนี่ยแล้วก็จำนวนเท่านี้เนี่ย มันเป็นไปได้อย่างไรเราเชื่อมั่นเราศรัทธาเราไม่ปฏิเสธเราไม่ตั้งคำถามเราไม่สงสัย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งใหญ่ สร้างมลาอิกะห์700ปีก และทุกๆปีก ของมลาอิกะห์กุลลุญานาฮินมินฮากอดซัดดัลอุฟุก ปกปิดท้องฟ้าทั้งหมด ปีกของมลาอิกะห์เนี่ยนะ ปกปิดท้องฟ้าทั้งหมดเลย นี่คือหะดีษ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็น มลาอิกะห์พี่น้องไปตรวจสอบหะดีษบทนี้ได้นะครับ ลักษณะของมลาอิกะห์เป็นอย่างไรแบบไหนเราศรัทธาเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกรอซูลบอก มีหะดีษรับรอง ต่อมาลักษณะของจำนวนมลาอิกะห์ อะดาดุลมลาอิกะห์อิจมาลันนุมินุบิอันนะอะดะดะฮุม ลายุฮซี จำนวนของมลาอิกะห์ ที่เรานั้นจะต้องศรัทธาว่ามีจำนวนเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีใครสามารถบอกจำนวนของมลาอิกะห์ได้ นอกจากใครนอกจากผู้ที่สร้างมลาอิกะห์ อิลลัลลซีคอลิกอฮุม เว้นไว้แต่ผู้ที่สร้างมลาอิกะห์เท่านั้นวะมายะละมุยูนูดะร็อบบิกะอิลลาฮู นี่คืออายะห์กุรอาน ไม่มีใครรู้จำนวนของทหารของอัลลอฮ์ ของพระผู้อภิบาลยูนูดะร็อบ ทหารของ พระผู้อภิบาล ก็คือมลาอิกะห์เนี่ยอิลลาฮู นอกจากพระองค์ นอกจากพระองค์ก็คือนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนี่คือกุรอาน แล้วใครจะมาบอกได้ไหมว่า จำนวนของมลาอิกะห์นั้นมีอยู่เท่าไหร่แบบไหนอย่างไร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไม่มีใครรู้จำนวนของมลาอิกะห์ เว้นไว้แต่อัลลอฮ์ เราเชื่อมั่นไหม เราศรัทธาไหม ถ้าเราสงสัย หรือเราไม่เชื่อ อีหม่านต่อมลาอิกะห์ของเรามีปัญหาละ มีปัญหาละ เพราะมันไปแย้งกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในซูเราะห์ อัล มุดดัสซิร อายะห์ที่31ไปแย้งกันเลยล่ะ และสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราเกี่ยวกับจำนวนของ มลาอิกะห์ นะครับ ในขณะที่มลาอิกะห์นั้นได้พาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางจาก ที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ในซูเราะห์อัลอิสรอ อิสรอมิรอจ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มลาอิกะห์พาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปรับบัญญัติที่สำคัญที่สุด เราเชื่อมั่นเราศรัทธาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่าน เมื่อมลาอิกะห์ได้นำตัวของท่านไป ท่านบอกแบบนี้ครับกอละซุมมารุฟิอาลีบัยตุลมะมูร มลาอิกะห์พาท่านไปเนี่ย ที่บัยตุลมะมูร ฟะกุนตุ ยาญิบรีลมาฮาซาท่านรอซูลถามญิบรีลว่านี่มันคืออะไรกัน ญิบรีลกล่าวตอบว่า ฮาซาบัยตุลมะมูร ยะดคุลุฮูกุลลุเยามินซะบอูนะอัลฟะมะลัก นี่คือบัยตุลมะมูรที่บรรดามาลาอิกะห์ จะเข้าไปในบัยตุลมะมูรทุกๆวัน ซะบอูนะอัลฟ 70,000 มาลาอิกะห์ 70,000 มาลาอิกะห์ เข้าไปในบัยตุลมะมูร จำนวนเยอะไหม 70,000 นี่เยอะนะครับ ถ้าเรา นึกภาพของ สนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดและจุคนจำนวนได้มากที่สุดเนี่ย เข้าไปอยู่กันบนอัศจรรย์ที่ใหญ่แล้วก็จุคนได้จำนวน 70,000 คนเนี่ย พี่น้องจะรู้ว่ามันมากแค่ไหน มันมากแค่ไหน แค่หมื่นสองหมื่นนี่ก็เยอะแล้ว นะครับเราบอกกัน เห็นกันโอ้ทำไมคน จึงเข้าไปดูฟุตบอลเยอะจังนะครับจำนวนเยอะเหลือเกินนะครับเป็นหมื่นๆคนเนี่ยแต่นี่มาลาอิกะห์ที่อยู่ที่บัยตุลมะมูรเข้าไปในบัยตุลมะมูร 70,000 ทุกวัน กุลลุเยามิน ทุกวันเข้าไป 70,000 อิซาคอรจูมินฮุ ลัมยะอูดูฟีฮิ อาคิรุมาอะลัยฮิม เมื่อ มาลาอิกะฮ์ เข้าไป 70,000 แล้วนะ แล้วก็ออก มาจากบัยตุลมะมูร ส่วนที่ออกมานั้นจะไม่กลับเข้าไปอีก นั่นคือจำนวนเก่าเนี่ย ออกมาแล้วเข้าไปแล้วก็ออกมาแล้ว แล้วก็จำนวนใหม่เข้ามากุลหรือเยาเมนทุกๆวันเนี่ยจำนวนใหม่เข้ามา ไอ้จำนวนที่ออกมาเนี่ยจะไม่ย้อนเวียนกลับไปเข้าอีก แสดงว่าจำนวนใหม่ของมาลาอิกะห์ที่เข้าไปในบัยตุลมะมูร 70,000 เนี่ย เข้าไปแล้วก็ไม่ใช่หน้าเก่าที่เข้าไปซ้ำอีก แล้วทุกๆวันน่ะ 70,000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  มันจะมีจำนวนเท่าไหร่ มันจะมีจำนวนเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับเรา แล้วก็ยังมีหะดีษอีกหลายบท ที่บ่งบอกถึง จำนวนของ มาลาอิกะห์ ที่เชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รวมถึงซายิดันลิลลาฮิ สุญูด ต่ออัลลอฮ์ รับหน้าที่ ยังไม่พอนะครับ ยัง ก้มกราบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีใครที่ จะฝ่าฝืน หรือ ละเมิดต่อคำสั่งขัดขืนขัดแย้งดื้อดึงต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นไม่ใช่ คุณลักษณะของมาลาอิกะฮ์ เพราะฉะนั้น นอกจากมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรา จำนวนของมาลาอิกะฮ์ที่เราไม่สามารถที่จะคิดจำนวนได้ว่ามันมีจำนวนมากเท่าไหร่ เป็นหนึ่งในการที่เรานั้นจะต้องศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์อีกด้วย ต่อมา วะซออิฟุลมะลาอิกะฮ์วะอามาลุฮุม หน้าที่ของมลาอิกะฮ์หรือมลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ นะครับ ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เรารู้ก็คือมลาอิกะฮ์นั้นเป็นทหารของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ้าว คนที่เป็นทหารจะต้องรับคำสั่งจากใครล่ะ รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ทหารอยู่ใต้บังคับของผู้บังคับบัญชา เพราะฉะนั้นผู้บังคับบัญชาสั่ง ซ้ายหันขวาหันเนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยจะต้องทำตามคำสั่งทั้งหมด มลาอิกะฮ์คือทหารของอัลลอฮ์ที่รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รับคำสั่งจากใครอื่นเลยนะ ทำหน้าที่ ได้รับมอบหมายแล้วก็ทำหน้าที่ บางท่านของมลาอิกะฮ์ก็ทำหน้าที่แล้ว ทำหน้าที่แล้วมลาอิกะฮ์รับคำสั่งมาก็ทำหน้าที่แล้วอย่างยิบรีนเนี่ยทำหน้าที่แล้ว หน้าที่ของยิบรีนก็คือนำกุรอาน นะครับอย่างหะดีษ ที่พาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิสรอเมรอจก็ทำหน้าที่แล้ว นะครับยิบรีน มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ถามท่านรอซูล ถึงรุกลอิสลามรุกลอีมานแล้วก็อิห์ซาน ทำหน้าที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมลาอิกะฮ์ที่ได้รับคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาทำหน้าที่เนี่ยบางท่าน ก็ทำหน้าที่แล้วแต่บางท่านก็ยังไม่ได้ทำ บางท่านก็ทำแล้วบางท่านก็ยังไม่ได้ทำ โดยคุณลักษณะการทำหน้าที่ของมลาอิกะฮ์นั้นรับคำสั่งมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลายะซูนัลลอฮ์ พวกเขาจะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาอามารอฮุมวะยัฟอาลูนะมายุมารูน แล้วก็จะทำตามคำสั่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้พวกเขา สั่งอะไรมาทำหมด สั่งซ้ายหันขวาหัน ทำตามทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ไม่ได้ ฝ่าฝืน คุณลักษณะของการฝ่าฝืนคำสั่งก็คือฟังแล้วก็ไม่ปฏิบัติตาม หรือ ยังฟังไม่ทันจบ ก็พูดแทรกขึ้นมาก่อน นะครับ นั่นไม่ใช่คุณลักษณะของมลาอิกะฮ์ นั่นเป็นคุณลักษณะของมนุษย์ บางทีฟังยังไม่จบเลย พูด แย้งขึ้นมาพูด ต่อต้าน พูดสวนขึ้นมา นั่นคือมนุษย์ นะครับที่ เป็นผู้ที่ ดื้อดึงเป็นผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ไม่ใช่คุณลักษณะของมลาอิกะห์มลาอิกะห์เชื่อฟังลายะซูนัลลอฮะมาอะมะรุฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมะรูนและปฏิบัติตามคำสั่ง โดยที่ไม่มีข้อ สงสัยไม่มีข้อโต้แย้ง เราเชื่อมั่นนุมินูบิวะซออิฟิฮิม ใน หน้าที่ของมลาอิกะห์ ซึ่งหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ได้ถูกอธิบายอยู่ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มลาอิกะห์ที่ นำวะฮีมาให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือรับมาจากอัลลอฮ์ แล้วก็เอามาให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกว่าเมากูลุนบิลวะฮี เอาวะฮีมาให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่านะซะละบิฮิรรูฮุลอามีน อะลากอลบิกะลิตะกูนะมินัลมุนซิรีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มลาอิกะห์ นำวะฮีมาให้กับ วิญญาณที่ ซื่อสัตย์ รูฮุลอามีนนั่นก็คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอาไป ใส่ที่หัวใจของ มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลากอลบิกะลิตะกูนะมินัลมุนซิรีนเพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อตักเตือน เป็นข้อเตือนใจ นี่คือหน้าที่ของมลาอิกะห์ที่ทำแล้วนะครับ มลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่นำวะฮี มาให้ กับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือในอายะห์อื่นๆ ที่ทำหน้าที่แล้วก็คือมลาอิกะห์ที่กระชากวิญญาณ นะครับกระชากวิญญาณ มาลิกิลมูต นะครับที่เราเรียกกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่ากุล ยะตะวัฟฟากุม มะละกุลเมาติลลซีวุกกิลบิกุม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมะลิกิลมูตมาให้เอาวิญญาณ ของพวกท่าน กลับไป นั่นก็คือเอาความตายมาให้แหละมะลิกิลมูตมูตก็คือความตายมาลิกก็คือมาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์แห่งความตายก็คือมาลาอิกะห์ที่มาเอาวิญญาณของมนุษย์ไปด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮ์ด้วยกับการมอบหมายให้ทำหน้าที่ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำหน้าที่แล้ว ในทุกๆวันเนี่ย มีคนที่ ถึงอายัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้มลาอิกะฮ์มา เอาวิญญาณของเขาไป มลาอิกะฮ์ทำหน้าที่แล้วนี่คือหน้าที่ของมลาอิกะฮ์ที่เรานั้นจะต้องอีหม่าน จะต้องศรัทธาเพราะว่ามันมี อยู่ในกุรอาน มันมีอยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีมลาอิกะฮ์ที่คอยปกป้องรักษา บ่าวของพระองค์ มีมลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ นำ คัมภีร์นะครับ ซึ่งก็จะได้อธิบายให้กับพี่น้องได้ ทราบกันต่อไปว่าหน้าที่ของมลาอิกะฮ์ ที่เรานั้นจะต้องอีหม่านจะต้องศรัทธาในบทเรียนอันทรงคุณค่าครั้งต่อไปอยากจะให้พี่น้องได้ติดตามกันวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.